นี่คือจุดเคล็ดลับสำคัญ คุณตั้งโต๊ะให้ถูก คุณกล้าหรือเปล่าล่ะ ถ้ากล้างานคุณ ปังแน่นอนครับ สำหรับแฟนๆ YouTube นะครับ อย่าลืมนะครับ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อคุณจะไม่พลาดความรู้ดีๆ ที่ผมจะนำมาเสนอคุณ อย่าลืมนะครับ สวัสดีครับ มีหลายๆคน ถามผมมาว่า จัดโต๊ะทำงานยังไง ให้งานมันปัง คุณต้องเปรียบเทียบก่อนครับ งานมันปังคืองานเข้า การงานที่เข้ามาหาเราเหมือนกับการเงินที่พุ่งเข้ามา ตัวเราต้องเป็นอะไรครับ ตัวเราต้องเป็น คนที่ต้านและรับได้ หนึ่งโต๊ะทำงานก็ทำตัวให้เหมือนกระมังที่เรากำลังจะตักน้ำ นะไม่รูรั่ว ข้างหลังเรานั้นต้องมีที่พิงและแน่นเป็นอย่างดี แต่ที่สำคัญที่สุดครับ ผมเจอมามาก หลายท่านเวลาจัดโต๊ะทำงาน จะกลัวประตู นะเอามาชิดและก็ไม่วางหน้าประตู เพราะอะไรเขาเรียกว่าถูกประตูพุ่งชน จะทำให้วุ่นวายแต่คาด ผิดครับ อันที่ถูกคือสิ่งที่เข้ามาประตูนั้นคืองานทั้งนั้นแหละครับ งานจะต้องเข้ามาคุณต้องตั้งรับให้ดีหนึ่งการจัดโต๊ะทำงานบนโต๊ะต้องโล่งแล้ว ยกโต๊ะทำงานนั้นปะทะกับประตูโดยตรง คุณอย่ากลัวกับความวุ่นวาย แต่คุณพร้อมที่จะรับงานไหม เมื่อปะทะปั๊บแปลว่าเจอทรัพย์กับเจองานเข้ามา ข้างหลังต้องนิ่ง ไม่มีหน้าต่างที่มองทะลุไปคนเดินอยู่ข้างหลัง นะนี่คือจุดเคล็ดลับสำคัญ คุณตั้งโต๊ะให้ถูก คุณกล้าหรือเปล่าล่ะ ถ้ากล้างานคุณ ปังแน่นอนครับ
เอาละครับ แล้วอย่าลืมพบกับผมได้ใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่ง และกดแชร์ ช่องของผมที่ข้างล่างนี้นะครับ ขอบคุณครับ